ภาพเต็มคันจริง MG Mulan EV จุดขายก็คือความแรง ก่อนจะขายไทย 1-2 ปีข้างหน้า ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยคึกคัก 100% เมื่อ BYD เตรียมจัดตั้งบูธใหญ่ใน Motor Expo 2022 ขนาดบูธเนี่ยใหญ่เท่ากับ Toyota และขณะเดียวกัน BYD ก็มีการเปิดรับสมัครตำแหน่งงานหลายตำแหน่ง ถ้าใครสนใจก็ลองไปสมัครดูกันได้ครับ และแน่นอนว่าหนึ่งในผู้นำตลาดรถไฟฟ้าของเมืองไทยอย่าง MG จะต้องมีไม้เด็ดที่เตรียมเปิดตัวในไทยอีกไม่น้อย เช่น MG EP Minochange หรือจะเป็นรถใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอวดโฉมในจีนไป รถคันที่เห็นในภาพนี้มีชื่อว่า MG มู่หลาน เป็นโปรเจกต์รถไฟฟ้าตระกูล MG Cyber ที่มีการเผยโฉมที่จีนเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ส่วนตลาดนอกประเทศจีนมีแนวโน้มว่าจะใช้ชื่ออื่น ที่มาของชื่อ MG มู่หลานก็คือ การให้นิยามของรถไฟฟ้าคันนี้มีจิตวิญญาณแห่งมู่หลาน เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง กล้าที่จะฝ่าฟัน และยึดมั่นในตนเอง MG มู่หลานจะเป็นรถแนว Compact Hatchback ที่มีความสปอร์ตและทันสมัย เส้นสายทุกสัดส่วนจะเน้นความคมชัดโฉบเฉี่ยว ดีไซน์ไฟท้ายมีการออกแบบรูปไฟท้าย LED ตัว Y บริเวณมุมหลังของด้านหลัง ไฮไลท์สำคัญก็คือ MG มู่หลานทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 4 วินาที แรงมากกับรถขนาดคอมแพคสำหรับครอบครัว มาพร้อมช่วงล่างหลัง multi-link จุดยึด 5 จุด มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำที่ทำให้การยึดเกาะถนนของตัวรถเนี่ยทรงตัวอย่างดีเยี่ยม มาพร้อมเทคโนโลยีแบตเตอรี่ระบบป้องกันความร้อน ตัวแบตเตอรี่ได้รับการปกป้องหลายชั้น โดยตัวเซลล์แบตเตอรี่เป็นเทคโนโลยี LBS ย่อขนาดลงเพื่อขยายพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้มากขึ้น สำหรับรายละเอียดตัวรถต้องรอกันอีกสักพักหนึ่ง สำหรับตลาดเมืองไทยจะได้เห็นภายใน 1-2 ปีข้างหน้านี้ครับ